ตอนที่หก แค้นที่ไม่มีวันดับ มีคนบอกว่าถ้าคุณแค้นมากๆแล้วตาย คุณจะเป็นผีร้าย ในโรงเรียนชอบมีสิ่งที่เรียกว่า เรื่องเล่าเด็กถูกรังแก จนทนไม่ได้ แล้วฆ่าตัวตาย สิ่งที่ได้รับ คือปิดเรื่องเงียบ เพื่อไม่ให้โรงเรียนเสียชื่อ เสียความยุติธรรม ที่มีที่ไม่มีต่อให้เป็นผีร้าย ก็ไม่ยอมต่อความไม่ชอบธรรมนี้ เด็กตายแล้วจะตายอีก ตายจนทุกคนจะรู้ว่า มีผี แต่พวกเขาโทษไปที่ผีร้าย ผีแค่โผล่ออกมาเพื่อขอความยุติธรรม ของเขา แต่น่าเศร้า การฆ่าตัวตาย ไม่สามารถเรียกร้อง อะไรได้ เพราะเขาทำตัวเอง หรือเขากดดัน เขาโดนกดดันทำให้โรงเรียนหนึ่ง หลัง ปิดข่าวได้ เด็กที่ทำร้ายเด็ก ที่ฆ่าตัวตาย ก็เริ่มวิตก แต่ก็ไม่นานพวกเขากลับมาเรียนปกติ แล้วความน่ากลัวก็เริ่มขึ้น คนที่เคยรังแกเริ่มตายในโรงเรียน คนหนึ่งถูกขังในห้องเก็บของตาย กว่าหาพบเขาก็ตายแล้ว อีกคนลื่นในห้องน้ำตาย อีกหลายคนเริ่มกลัวเสียสติ สรุป ทุกอย่างจะตอบรับเอง